ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Strike Force Heroes ภาคหนึ่งนี่เองนะครับ เย้ กลับมาพร้อมกับคุณบูนฮีโร่สายแทงนะครับผม กลับมาเล่นกับเฮียแกอีกรอบหนึ่งนะครับผมกับปืนที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่เลย ปืนสเปซ12นะจ๊ะ กับปืนบาริต้าคู่ใจ คนเก่าคนเดิมนั่นเอง ผมจะบอกนะครับว่า ตัวละครบูนเนี่ย ผมจะซื้อแค่ปืนเท่านั้นนะครับ เกาะกำบัง ผมขออนุญาตไม่ซื้อนะครับ <laughs> ไม่มีประโยชน์เลย สู้ใครก็ไม่ค่อยได้ <laughs> โอเค เราจะเริ่มเล่นกันในแมปอะไรดีเนาะ ฟารี่ไนท์แล้วกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงตอนกลางคืนพอดีเนาะ ประมาณ 4 ทุ่มนะครับผม เราลุยตัวละครนี้ไปเลยนะครับผม เอาอันนี้ไปสักหน่อยแล้วกันเนาะ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้มันรุนแรงมากขึ้น แล้วกันเนาะ skill อะไรเอ่ย Sark Sark หรืออ่านออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆว่ามันอ่านว่าไง ป่ะ let's go โอ้โห มาซาวแบบปฏิบัติการเชียว <laughs> มาถึงก็นั่งตายเซ็กซี่เชียว ยิงอัดหัวเลย หนุ่มๆ Shadow หนุ่มๆบอร์ดที่เล่น Shadow เนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าจะไม่ตุยเนาะ เรายิงอัดใส่พี่แกได้เลย เดี๋ยวพี่แกก็ตุยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เห็นไหม แป๊บเดียว นัดเดียวล่วง นายนี่เลือดน้อยอยู่แล้วเนาะไม่เป็นไร ไม่ใช่เลือดน้อยดิ เฮียแกใกล้ตาย แหมเป็นปืนระเบิด ระดับอนุบาลเหรอ ช่วงนี้ผมจะ อาการแพ้ผมจะกำเริบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่า เมื่อเช้าแดดออกเปรี้ยงมากที่ทำงานที่ฝึกงานผมนะครับ พอมาตอนมืดก็ ฝนตกปรอยๆ นี่เดาไม่ออกเลยว่าอาการแพ้ผมจะกลับมาตอนไหนนี่ ไอ้ยิงอัดหัวเฮดช็อต แต่ว่าพรุ่งนี้ผมหยุดนะครับผมไม่ได้ผมไปแค่วันเดียวนะ ไปแค่วันเดียวของสัปดาห์เนาะ อีโอ้โห ไอ้กับดักนี้ ถ้าเราไปเหยียบปุ๊บมันจะระเบิดบูมตายคาที่ อ้วนด้วยกันเนี่ย ยิงสองนัดไม่ตายหรอก โอ้โห โอ้ไม่ โอ้โหไอ้นายนี่เอามานี่เอง คอมมานโดสีแหว3 นัดล่วงนานเรียบร้อย เผลอไปเหยียบ หรือไม่เผลอไปยืนใกล้ๆตำแหน่งมัน ลูกซองปืนใหม่อันล็อกแล้ว เพราะผมเล่นมาก่อนแล้วหน้านี้นะครับ เล่นมาก่อนจะอัดคลิปนี้2 ประมาณ 2 3 ประมาณ2ตา เล่นให้หายคิดถึงเฉยๆก็จะอัดเนาะ อัดรวดเดียวไปเลยสวัสดีจ้า ขยันตั้งจังเลยนะไอ้ป้อมปราการอะไรนั่นแหละป้อมปราการระเบิด งั้นแกก็ไม่ต้องเล่น แหมปืนนี่ก็เจ้าอีกหนึ่ง ปากเป็ดนี่ วิ่งผ่านไปเลยโอ้โห เกือบตุยนะ เล่นเหลือ69อุ๊ย ยิงอัดเลยกระโดดยิงเลย เล่นโหมด Deathmatch นะครับคือโหมดฆ่ากันเองก็แหละ คือผมชอบเล่นโหมดนี้ที่สุดเลย เล่นบ่อยจนเพื่อนๆจะเบื่อแล้ว <laughs> เล่น โหมดฆ่ากันเองนี่ผมชอบเล่นจริงๆเล่นบ่อยจนแบบมัน เล่นแบบชินแล้วอ่ะทุกๆครั้งที่เล่นเกม Strike Force Zero คือผมเล่นโหมดฆ่ากันเองก่อนเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาบาเรต้าจ่อหัวไปเลย <laughs> magazine หมด โอเคเอา magazine มาเพิ่มแหละ อุ๊ย เผลอคลิกขวา คอต่อก่อนนะครับทุกคน เผลอไปคลิกขวา โอ้โห แก๊ส โอ้โห แก๊สพิษ มองอะไรไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ มองอะไรไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ โหย ไอ้ลิคลิกเมาส์ทำพิษ โอเค กลับมาแล้วนะคะ มาดูปืนใหม่เราดีกว่า ว้าว สตริกเกอร์นะครับผม ปืนลูกซองที่ยิงรัวได้นี่เอง damage 13 คูณ 5เนาะ ความแม่นยำ 10% โอ้ ซื้อเลยละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง ขอไปครับทุกท่าน แล้วนี่ผม พัดลมจ่อหัวด้วย เพราะว่าเดี๋ยวลมแทรกเข้ามาในคลิปเนาะ ซื้อเลยละกันนะครับสำหรับปืนสตริกเกอร์นะ แล้วก็ปืนพก เราเปลี่ยนดีไหม เอาบาเรต้าเหมือนเดิมได้แหละ <laughs> บาเรต้าเหมือนเดิมแล้วกัน Dormant Train อันนี้มันเหมือนช่วงเย็นหรือเช้ามืดอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นช่วงเย็นไม่ก็เช้ามืด อันนี้เย็น มืด โอเค เราเล่นเลยแล้วกันเนาะ วิลเลจ ตอนกลางคืน เริ่ม โอ้โห มาซาวลังการงานสร้างเลยทีเดียว อี อุ้ยอุ้ย เอ้า ยิงสองนัดก็ล่วง ล่วงเลย เอา แล้วมาตีเพลงกิ้งอะไรกันตรงนี้ครับ กระสุนเยอะด้วยนะเนี่ย ผม เอ้า ยิง โอ้ <laughs> โอ้โห ยิงสองนัดเสียดายเลย สวัสดีจ้า ไปไหนจ้า ยังไงก็ไม่รอดหรอกจ้า ลูกซองอีชั้นเนี่ย อ้าว คือปืนคู่อริเหรอ อริเหรอจ้า อ้าว กระสุนหมดเหรอ <laughs> ยิงเพลิน แต่โชคดี ศัตรูตุยไปแล้วเนาะ อ๋อ แย่งฉันอีก <laughs> โทษฝาแฝด ไอ้แฝดขาว โว้ยอะไรเนี่ย เล่นโหมดสกายนายนะครับทุกคน มันศพจะปลิวกระเด็นกระดอนหน่อย ปลิวแบบกระเด็นกระดอนหน่อยเพราะว่า เฮ้ยเฮ้ยลักไก่เหรอลักไก่เหรอใช่ฉันตั้งใจลักไก่แกแหละอุ้ยโอ้โห <laughs> เอ็นดูบอดอะ แล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้เนาะไม่เห็นเลยว่าฉันเกิดใกล้ๆแกเนี่ย สองนัดพอ เปลือง หุ้ย ตกใจ ใช้สโมกบูม ควันระเบิดสินะ แหมเอวดีเหลือเกิน ไล่ยิงเลย เดี๋ยวเอาบาเรต้ายิงให้ไข่แตกเลยอีพวกเอวดีอีพวกบอทเอวดีนะฮะ เดี๋ยวเอาบาเรต้ายิงให้ไข่แตกให้หมดเลย นี่ อีพยาบาลตุ๊ดนี่ด้วย อ้าวหวัดดีจ้าใครกันหนอโอ้ ใครกันหนอชอบว้ามาให้จะเอ๋ตกใจระหว่างต่อสู้อุ๊ย โทษทีครับทุกคนเกิดคลิกเมาส์ขวาอีกแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อไอ้ตกคือข้างล่าง โอ้นึกว่าอยู่เลนเดียวกันกับเรา โอ้โหถ้าไม่มองดีๆนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย นี่สามนัดพอ นัดเดียวพอสำหรับ Shadow นะจ๊ะ แหมเอวดีเหลือเกิน I believe I can fly ไป อุ๊ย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 เหลือเก้า นี่แน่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  ว้าย air strike โอ้โห ขอไว้อะไรกับ4ศพภายใน3วินาที air strike ด้วย ใครใช้ air strike อ่ะ มันจะมี2ตัวละครที่ใช้ skill air strike ก็คือ ริกกับบูน ที่ใช้ skill air strike เนาะ ซึ่งผมอ่ะใช้กับ ริกที่เป็นคอมมานโดเพราะว่าดูเหมาะสมกับ คลาสฮีโร่ของเฮียแกมากกว่าเนาะ ถ้าผมเล่นคอมมานโดส่วนใหญ่เลยนะ มา ทุกหลายคนไม่รู้ว่า Air Strike คือ skill อะไร นี่ คือ skill นี้นะครับ คือมันจะการเป็นปล่อย ระเบิด ปล่อยระเบิด ลงมาจากท้องฟ้านะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายมหาศาลเลย คือถ้าหลบไม่พ้นก็คือตุยเย่เลยนะครับ แต่ว่านะ ตรงดอกจันเลยครับ มันจะไม่มีผลกับ map ที่มันเป็นแบบ ข้างใน เป็น indoor maps นะครับ indoor map มันจะเป็นแบบว่า นี่แบบนี้ อย่าง Foundry กับ Facility เนี่ย นี่ไม่ได้นะครับผม ใช้ skill Air Strike ไม่ได้เนาะ นอกนั้นใช้ได้หมดเลยนะครับ ใช้ได้หมดเลย Foundry ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนเลยที่ แล้วก็มี map Facility ด้วยนะครับ ที่เป็น3 map ที่ใช้ skill Air Strike ไม่ได้นะจ๊ะ นี่ไงไอ Tear Gas นะครับที่ผมได้สัมผัสมาเมื่อสักครู่เมื่อตาแรกนะครับ บทบังวิสัยทัศน์8วิ ถามว่าคุ้มไหมเหรอ กับดักระเบิดกับ Air Strike ยังคุ้มกว่า ส่วนสำหรับบูนนะครับถ้าผมแบบจะเลือกให้ความเหมาะสมจริงๆเนี่ย สอง skill นี้เหมาะสมกับตัวบูนที่สุดแล้วนะครับ Combustion กับ Ricochet นะครับผม คือ ผมเวลาผมเล่นเกมแนวอะไรแบบเนี้ย ผมชอบเลือกตามความเหมาะสมเนาะ ผมชอบเลือกตามความเหมาะสม ตามความเหมาะสมกับบริบท คลาส หรือแบบ บทบาทหน้าที่ของตัวละครแต่ละตัวเนาะ ผมชอบให้ลายมันแบบว่า ให้มันดูสมบูรณ์อะไรเงี้ยเนาะ ให้ดูสมบูรณ์ สมดุล สมดุล ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับเกม Strike Force Hero ภาคหนึ่งนะครับ กับการเล่น การ comeback เล่นคุณลุงบูนเฮ้เราเล่นนะคะ ไม่ใช่ลุงนะ คุณบูนร่างยักษ์ใหญ่ใจดีของเราอีกคนหนึ่งนะครับผม กับปืน SPAS 12 กับ Striker นะครับผม ปืนใหม่ที่ผมซื้อเลย ปืนใหม่ที่ผมซื้อเล่นล่า เล่นให้สดๆร้อนๆเลยนะครับสองปืนนี้ ก็ Fantasy of Dreams คนไหนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน Gunnie Mysatic ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทาง Channel นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย ไปแล้ว